ที่ท่านคิดว่า สงสัยนะครับเนาะ สาเหตุการตายนี่พอจะ สรุปได้ แต่ว่า เออ เดี๋ยวให้คนรอ แต่ว่าที่ว่า มันจะเกิดปาฏิหาริย์เนี่ย มันหลายวันแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าจะส่งศพชันสูตรอะ
เนี่ยป้าขาวอย่างก็อย่าง
เป็นลูกเบ้าแหละครับ
เป็นลูกเบาป้าขาว
หลาน ลูกบ้านไป
เจ้า ก็อยู่สองเท่าค่ะอยู่บ้าน
บอกว่านั่นไอ้นั่นเอาลงในค้นหา
มันน่าเจียว
อืม
เนี่ยเป็นเรื่อง
เจ้าก็เลยอยู่ในโลกเนี่ยเจ้าก็ไปถามให้เนี่ย
กี่วันไหนประมาณก็วัดแปดวัดก็วัด
สิบวันแล้วกันเนาะ
ไอ้นี่ทำงานที่ไหนเป็นนักเรียนกะ
ไปถึงเตี่ยอาทิตย์หนึ่งพอดี วันจันทร์
ค่ะเป็นพระโลงอยู่
น่าจะเนาะ
สีน่าน
อืม
อ๋อเตี๋ยวเขาลงสีน่านหายนะนะ
ที่ชอบกันหากันชอบหากัน
ค่ะค่ะ
เสาหากันนั่นนะ
คนโทษในอันช่วยกันหายนะคะ
อืม แล้วลุงเมียมันเหรอ
ลูกเมียเป็นคนมันกอดอ่ะ
กอดกอดไหนนะ
กอดหน้าต่อเนี่ย
เมีย
บ้าน
อ๋อ
พิการ
บ้านบ้านจ่าเพชรเนี่ย
กอดนั่น
เมียพิการหนังรถเข็น
อ๋อเมียพิการ
เขาแล้วนั่นเนาะ แล้วนี่คนมาเนี่ย
คนบ้านนะคะ
นะคะแม่จริม
นะคะแม่จริม
เข้ามาได้ครับบ่อย ไปหาแม่แม่จริม
วันวันจันทร์นู้นแล้ว
กะวันที่เปิดลงเฟซกันพุ่นละเจ้า วันจันทร์มันว่าจะมาหาแม่จะลืมไหมล่ะ
วันที่มันหายเนี่ยนะวันจันทร์ที่เก้านะ
มันจะมามันจะมามันเป็นเกินมันจะมาหาคนจ้างไปปลูกนา
อืม
แม่ก็บอกว่าออกบ้านมาแล้วเนาะออกบ้านมันมาเหมือนล่ะเป็นเดือนล่ะ